โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องแพทกับหลานๆนะคะ จะพาทำเมนูอร่อยแซ่บๆอีกแล้วจ้า
นั่นก็
คือตำกะหล่ำปลีบนดอยนะคะไปขอทาธนาคารสักหน่อยค่ะ
ก่อน
พอทาธนาคารเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
เราก็ไปกันเลยจ้า เดินมาก็ไกลอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ถึงสวนแล้วจ้าทุกคนคุณน้าที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็กำลังจะไปที่สวนเหมือนกันนะคะ
ส่วน
พอมาถึงนะคะ น้องแพทกับหลานๆไม่รอช้าแล้วจ้าทุกคนรีบเก็บกันเลย เวลาไปไร่ไปนาไปสวนนะคะ อย่างวันนี้มาสวนกะหล่ำกันไปกับเด็ก ๆ ก็มีความสุขไปอีกแบบเลยนะคะดีกว่าไปคนเดียวมากๆเลยค่ะ
ดี
พอกลับมาถึงบ้านก็ค่ำพอดีเลยนะคะ คุณแม่กำลังเอาน้องไก่ใส่ตะกร้าแล้วจ้า แต่ด้วยความที่น้องแพทกับหลานๆนะคะ อยากกินตำกะหล่ำนะคะค่ะไม่เป็นไรจ้ะกินได้หมดแค่เป็นเมนูแซ่บๆก็พอนะคะ
ขอ
กว่าจะได้กินก็กินเวลาไปพอสมควรนะคะ ทุกคน เพราะว่าซอยกว่าจะหมดก็นานเหมือนกันค่ะ ซอยเส้นเล็ก
ค่ะ
ๆ แบบนี้เลยนะคะ ล้างกะหล่ำเสร็จแล้วนะคะ รีบยกครกมาตำกันเลยจ้า เครื่องปรุงที่น้องแพทใช้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากจ้าทุกคนอย่างที่เห็นเลยบนดอยความสะดวกสบายมีน้อยนะคะ
อยู่
มีอะไรก็ใส่ใส่ไปเลยจ้า แต่ความเปรี้ยวอย่างมะขามคือขาดไม่ได้เลยนะคะ
แต่
ถ้าขาดคือจืดเลยทุกคนไม่แซ่บแล้ว เห็นแล้วน้ำลายไหลไม่ไหวทุกคน รีบใส่กะหล่ำเลยจ้า พอมาถึงขั้นตอนนี้คือเร่งมือมากๆเลยนะคะ เพราะตำเสร็จจะได้กินแล้วค่ะ เข้าสวนกันแป๊บเดียวรู้สึกว่าน้องแพทกับหลานๆคือมอมแมมกันมากๆเลยนะคะ พอตำเสร็จนะคะ น้องๆก็ขอชิมก่อนเลยค่ะ ทุกคนเห็นว่าอร่อยนะคะ น้องแพทก็เทใส่ถาดเลยกะหล่ำปลีน่ากินไหมคะ
ตาม
เห็นหน้าตาจัดจานวันนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนชื่อเมนูได้เลยจ้ะทุกคนเปลี่ยนเป็นเมี่ยงส้มตำกะหล่ำปลีเลยแล้วกันนะคะ
ขอ
ส่วนรสชาตินะคะ
ส่วน
บอกได้เลยค่ะทุกคนว่าชอบมากอร่อยเข้มข้นแล้วก็แซ่บค่ะ
อะ
เป็นอีกเมนูหนึ่งที่น้องแพทกับหลานๆคือชอบกินกันมากๆเลยนะคะ
เป็น
สนใจมาตามกินด้วยกันไหมคะ